นะครับ ขัดผักหวานเสร็จแล้วก็ มาเรียงผักหวานปลูกกันครับ นี่เพื่อนๆผมก็จะวางเรียงบนทรายอย่างนี้เลยนะครับ นี่แบบนี้สวยๆนี่นะครับ วางเรียงไปเรื่อยๆครับ ไม่รีบไม่รีบครับผมก็หลังจากเรียงแล้วก็ประมาณ7 วันเนี่ยนะครับ รากก็จะเริ่มออกนะครับ ไม่เกิน14 วันนะครับ ก็เอาลงดินได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆมีถุงเพาะที่เป็นถุง ไม้พี่เลี้ยงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลำไยหรืออื่นๆแหละเพื่อนๆเนาะ ก็สามารถไปเอาถั่วงอกนี้เสียบใส่ไปในถุงได้เลยนะครับ ให้เขาเกาะรากพืชซึ่งกันและกันนะ มันก็จะเป็นการ แบบดูแลกันนะครับทำให้พืชเจริญเติบโตทำให้ผักหวานเจริญเติบโตด้วยนะ เรานะครับเคยทดลอง ให้เพื่อนๆดูแล้วล่ะนะครับ ไปไว้ในถุงทุเรียนที่เราเพาะเมล็ดนะครับ เกิดดีนะครับเพื่อน ทุเรียนก็เจริญเติบโตดีกว่าปกติเราใช้คำนี้ดีกว่านะครับ ทุเรียนเพาะเม็ดแล้วก็ใส่ผักหวานเข้าไปด้วยเนาะ เพราะว่าเราปลูกที่ภาคอีสานใช่ไหมครับเราก็ไม่เน้นว่าทุเรียนจะได้กินไม่ได้กินอะไรเพาะเกิดก็ดีใจแล้วครับ แต่พอใส่ผักหวานเข้าไปนี่ทุเรียนเจริญเติบโตดีครับผม ก็เป็นที่น่าแปลกใจนะครับ ที่ขัดเมื่อวานก็ประมาณสัก100 กว่าเม็ดได้แล้วครับนี่ เป็น100 เม็ดนะครับ อันนี้ที่สั่งมานะครับ นี่ครับผมก็เรียงแบบนี้นะครับเรียงไปเรื่อยๆเพื่อน เสร็จปั๊บพอเรียงเสร็จปั๊บนะครับ เพื่อนๆก็เอาทรายโรยปิดหน้าอย่างนี้ นี่ครับ นี่ครับปิดบางๆไว้ครับ ไม่ให้เม็ดลอยนะครับ นี่ครับป้องกันแดดแผดเผาครับผมแล้วก็เก็บความชื้นได้ด้วยนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วหนึ่งกระถางเรียงแบบนี้แล้วก็ทรายปกอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับนี่คือวิธีการทำถั่วงอกทำงอกนะครับของผักหวานนะครับพอได้งอกอย่างนี้เสร็จปั๊บเพื่อนๆเราก็อาจจะไปฝังที่โคนของพืชพี่เลี้ยงนะครับ อย่างที่เราแนะนำก็มีด้วยกันหลายชนิดเนาะเพื่อนเนาะ แล้วก็ทิ้งไว้เลยครับเนื่องจากเขาเป็นผักหวานป่าไม่ต้องตามรดน้ำรดอะไรแล้วครับเนาะเพราะว่าเราปลูกก่อนเข้าฤดูฝนนะครับปีที่แล้วเราปลูกแล้งๆแห้งๆซ้ำเนาะเพื่อนยังได้ตั้งหลายสิบต้นนะครับ ปีแล้วสั่งมา100 นึงก็ได้หลายสิบต้นอยู่นะครับยังเป็นต้นเล็กๆอยู่ปีหน้าละครับต้นเล็กๆที่เราเพาะไว้นั่นน่ะ มันก็จะพุ่งขึ้นมาให้เราเห็นเป็นต้นต้นๆไปนะครับ ทุกอย่างก็ใช้เวลาครับทำไปเรื่อยๆเพื่อน ที่เยอะปีนี้นะครับ ด้วยว่า เรา ปลูกสวนใหม่ไปอีก3ไร่นะครับเนาะตอนนี้ลง กล้วยไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เตรียมเมล็ดผักหวานไปนะครับ เดี๋ยวก็ไปปลูกกันนะครับเพื่อนเราก็จะเตรียมอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ พาเพื่อนๆมา เตรียมงอกผักหวานในการปลูกลงดินนะครับ ในสวนป่าของเราครับเพื่อนๆ ผักหวานช่วงนี้นะครับ ก็ออกผลออกลูกแล้วนะครับ แก่เพียงพอที่ได้เมล็ดแล้วเพื่อนก็สั่งเมล็ดมาเพาะปลูกทำแบบเรานี่นะครับ พอเป็นถั่วงอกแล้วนะครับ เราก็จะพาเพื่อนๆทำต่อไปเนาะตอนนี้ถึงขั้นตอนการเพาะก่อนนะครับ ให้เป็นถั่วงอกครับผม ลาเพื่อนๆไปก่อนกับผักหวานครับ สวัสดีครับ